ไป เดิน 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 เสียงใครตามมาวะ เสียงใครตามมาวะ ไม่ ไม่ เข้าประตูใหญ่โน่น ไป เดิน ต้องหัดเข้าประตูใหญ่นะ ไป เดิน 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 โทมัสเดิน อ๋อ อันนี้ช่างหยุดนะเนี่ย ไป ไป เดิน มา มาเร็ว เอา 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 โทมัส โทมัส มาแม่ นั่นแหละ นั่นแหละ วิ่งเข้าตรงนั้นแหละ ละ นั่นแหละ นั่นแหละ ไป เดิน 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 โทมัสมาละ โทมัสไปน้ำหน่อยปะ ไป ไป มา โทมัส โทมัส เร็ว อ๋อ บ้านใหม่พี่โทมัสนะครับ โอ้ นี่บ้านใหม่พี่โทมัสนะครับ นี่บ้านใหม่พี่โทมัสกับบ้านใหม่บุญเอิบ บ้านใหม่พี่โทมัสกับบ้านใหม่บุญเอิบ อย่าไปดมหำเขา บ้านใหม่พี่โทมัสกับบ้านใหม่บุญเอิบใกล้เสร็จแล้วนะครับ ไหนพี่โทมัสเล่าสิ บ้านพี่โทมัสอยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ตรงโน้นใช่ไหม โอ้ อยู่พุ้นบ่ ไสเอิบ เอิบ บ้านเอิบอยู่ไส บ้านเอิบอยู่ไหน อยู่ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค เอิบกับพี่โทมัสนอนด้วยกันไหม ฮะ ฮะ นอนด้วยกันไหม เอิบกับพี่โทมัสนอนด้วยกันไหม เนาะ พี่โทมัสบ้าน ตรงนี้คือบ้านพี่โทมัสเหรอ ฮะ อ๋อ เขากำลังทำให้อยู่เหรอครับ โอ้ โอเค เขากำลังทำบ้านให้อยู่ใช่ไหม อ๋อ พี่โทมัสจะนอนเฝ้าตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเค โอเค พี่โทมัสเฝ้านะ พี่โทมัสเฝ้านะ อยู่กับน้องนะ บ้านพี่โทมัสอยู่คนละหลังเนาะ เฝ้าคนละหลังเนาะ มีตรงไหนอีก จะพาไปดูตรงไหนอีก หึ พาดูตรงไหนอีก หึ จะพาดูตรงไหนอีกครับ จะพาไปดูตรงไหนอีก ไป ลุก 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 ไป ไปดูตรงไหนอีก